สบายดีทุกคน มื้อนี้ติ๊กสิพามารีวิวนี่ อีหยังนี่ มาม่าพี่น้อง ติ๊กไปซื้ออยู่ร้านไทยมาเนาะ ได้มาม่ามา เดี๋ยวเฮาสิมารีวิวกันว่า ติ๊กได้หยังแน่เนาะ เดี๋ยวนะ เอาบิลก่อน นี่ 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 เฮาก็ได้บิลมา เฮาสิมาเบิ่งกันว่าติ๊กได้หยังแน่ อันนี้คือมาม่านะคะ หนึ่งลัง เพราะว่าอีหยังต้องซื้อมาม่ามาไว้ เพราะว่าที่มาเลล็อกดาวน์แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ล็อกดาวน์แล้ว เฮามาแกะกันเลยว่ามีหยังแน่ ติ๊กไปซื้อสีผมมาพร้อม นี่ โอ้ตาย นี่ ติ๊กไปซื้อสีผมมาเบอร์ลีน่า 16 ลิง กล่องหนึ่ง 16 ลิงเนาะ ซื้อมาสองกล่อง สีผม แล้วก็ซื้อสีกัดมาอีกเนาะ สีกัดกะ 13 เหรียญ 13 ลิงเนาะ ซื้อสีกัดมาสองอัน แล้วก็ซื้อสีผมมาสองเนาะ สีม่วงกับสีน้ำเงินเนาะ แล้วก็ได้เม็ดผักชี 5 เหรียญ 5 ลิงเนาะ 5 ลิง ได้เม็ดผักชีนำ มาเบิ่งเลยว่าติ๊กได้หยังแน่ มาม่า สีผม แล้วก็เม็ดผักชีเนาะ แล้วก็หอยดองนี่ หอยดองนะคะทุกคน สูตรสมุนไพรแม่กลองนะคะ ของแท้ตาต้องอร่อยว่าซั่น ของแท้ต้องอร่อยว่าซั่น ติ๊กมักกินเนาะหอยดอง ได้หอยดอง ได้หอยดอง แล้วกะแตงแตง มะขามเปียกเนาะ ติ๊กซื้อมะขามเปียกมา ได้หอยดอง ได้มะขามเปียก แชง <laughs> ปลาแดกเนาะ ปลาแดกนี่ 16 18 เหรียญเนาะ คือปลาแดกตอนใหญ่ๆ เลยเนาะ ปลาแดกปากกะดีเนาะพี่น้อง นี่ ติ๊กซื้อมา อันนี้ก็ 18 เหรียญ ปลาแรกปลาแรกนะคะทุกคนปลาแรก กองลมกองลม ได้ปลาแดก ได้หอยดอง แล้วก็อันสุดท้ายเฮาเดี๋ยวสิมารีวิวการกินให้เบิงพี่น้อง แตงแตงนี่ หมากไม้ดองนั่นเอง ติ๊กเอามา กระท้อนดองมะขามดองแล้วก็ มี มะปรางดองแล้วก็ มีมะยมดองแล้วก็ มีองุ่นดองนะคะ มะม่วงติ๊กบ่เอาเนาะติ๊กบ่มักเนาะแล้วก็ อันนั้น นั่นแหละติ๊กบ่ได้เอาแต่มักม่วงเนาะเพราะว่าติ๊กบ่มักกินมักค่อยกินมักม่วงดอง ติ๊กสิมักแต่มักยมมักปางนี่ แล้วก็มักขามแล้วก็มักองุ่นเท่านั้นเนาะมักยมนี่ก็บ่ค่อยปานใดเนาะติ๊กก็เลยเอามาหน่อยเดียว แล้วก็ให้เอื้อยเพิ่นตักแต่มักปางกับ องุ่นกับอันมะขามดองเนาะ ปกติติ๊กก็สิกินแต่ แบบนี้เนาะ นี่แหละพี่น้องคลิปสั้นๆ แล้วก็มาเบิ่งราคากันเลย ว่ามีจากอัน1 2 3 4 5 2 4 6 2 4มีมาม่ามีอย่างนี้เท่าไหร่เนาะแล้วก็มีน้ำ เย็นๆอีกขวดหนึ่งเนาะ ราคา โฟกัสบ่ นี่ ราคา ที่จ่ายไป ให้ไป200ทอน23ลิงเนาะ ก็ไปคิดกันเอาเองเนาะเพราะว่า ประมาณ เกือบ 1,300 1,400นี่ละมั้งประมาณนั่นแหละประมาณ 1,300 1,400 บาทนะคะ 1,300 1,400เนาะ เพราะว่าอันนี้ติ๊กก็สั่งไป30กว่าเหรียญนะเนาะ30ลิง อันนี้ติ๊กสั่งไป30ลิงแหละ อันนี้ก็100 200กว่าบาทแหละอันนี้แค่หมักยมนี่ ก็200กว่าละ อันนี้ก็15เหรียญก็15เหรียญก็เท่าใดล่ะประมาณ10ลิงเนาะ10 11 10ประมาณ100 120บาทหรือ110บาทอันนี้ประมาณนี้แหละเนาะ เพราะตอนนี้เงินจักได้เท่าใดบ่ฮู้เพราะว่าติ๊กบ่ได้โอนเงินกลับบ้านติ๊กก็เลยบ่ฮู้ว่า เรทเงินที่เขาแลกกันตอนนี้คือขึ้นหรือลงติ๊กก็ยังบ่ฮู้เนาะ อันนี้ก็12อันนี้ก็13 สองอันก็26ล่ะ แล้วก็อันนี้ก็16 16สองอันก็32เนาะ อันนี้ก็18ล่ะ นับเอาเด้อ แล้วก็ อันนี้ก็5 ลิงแล้วเนาะ บางห้านก็สิถูกบางห้านก็สิแพงบ่คือกันเนาะ มาม่า 1บล็อก35เนาะอันนี้35เหรียญ35ลิง มาม่านี่35เนาะ3มี1ลังเนาะมี32นั่นแหละ ติ๊กก็สั่งมาเพราะว่าตอนช่วงนี้ออกไปไสบ่ได้เนาะเขาเจ้าล็อกดาวน์ ติ๊กก็เลยสั่งมาม่าอีหยังมาไว้กินแล้วก็สั่งมะขามเปียกมาไว้คัดหน้าพร้อมตำมะฮุ่งพร้อมเอียงพร้อมเนาะ ใส่ได้หลายอย่างติ๊กก็เลยซื้อมาเนาะแล้วก็อันนี้เดี๋ยวติ๊กสิมารีวิวให้เบิ่งแล้วก็อันนี้ติ๊กก็สิมารีวิว เฮ็ดสีผมให้เบิ่งเนาะ เนี่ยติ๊กสิมารีวิวเฮ็ดสีผมให้เบิ่งว่าเฮาสิเฮ็ดสีม่วงหรือสีอันนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันไปแล้วทุกคนบ๊ายบายขอบใจหลายๆเด้อมื้อนี้ติ๊กก็มารีวิวให้เบิ่งเนาะว่าติ๊กไป ร้านไทยได้อีหยังแหน่เพราะว่าพวกมาฮอกมาหุงพวกอีหยังติ๊กก็บ่ได้ค่อยได้กินนะเพราะว่าช่วงนี้ติ๊กก็บ่ได้ค่อยได้เฮ็ดกับข้าวกินอาหารไทยกินเนาะติ๊กก็เลยบ่ได้ซื้อ พวก เส้นขนมจีนหรือพวกอันนั้นเนาะ มาไว้อันนะพวกของสดอีหยังติ๊กก็สิซื้อแต่หอยดองมาไว้เพราะว่าติ๊กมักกิน ส้มตำใส่หอยดองเนาะเพราะว่ามังหอกมาหุงอีหยังติ๊กก็มีแล้วเนาะผักอีหยังกระเพาะกะเพราอีหยังติ๊กก็มีอีหยังสินะแต่ก็มีหลายอย่างอยู่ที่มีในห้างแต่ ของใดที่มันบ่ค่อยจำเป็น ปานใดติ๊กก็บ่ค่อยได้ซื้อเนาะ ติ๊กก็สิซื้อแต่แบบว่า อันที่เฮาอยากแท้ๆเนาะเพราะว่ามันของมันก็บ่แม่นสิถูกๆเนาะ นั่นแหละทุกคนไปแล้วบ๊ายบายขอบใจหลายๆเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ติ๊กนำเด้อไปแล้วบ๊ายบายอยู่ดีมีแฮงบัดสุผู้สุคนสุหมองสุบอนเนาะทุกคนเนาะ